Hi hi จะบอกว่าวันนี้ขนแบบ ขนแขนแบบฟุ้งฟิ้งมาก จัดเต็มมาก จัดเต็มมากขนแขนแบบว่าฟุ้งฟิ้งมาก ขนแขนฉันฟุ้งฟิ้งเกินไปเปล่าวะ ฮะ เราดูจัดเต็มเกินไปเปล่าเธอ
จะบอกว่าเราเสียเวลา ในการตามหาร้าน อาหารอยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนก็คือ เราอะที่จริงเราไปถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพนักงานต้อนรับก็คือบอกเราว่าร้านอาหารอะอยู่ข้างบน สรุปเราก็เลยต้องขึ้นข้างบน พอขึ้นข้างบนไปปุ๊บ พนักงานข้างบนก็บอกว่าอ๋อร้านอาหารอยู่ข้างล่างค่ะ สรุปเราก็ต้องลงมาข้างล่าง เราก็เลยกลายเป็นน้องอายก็ค่อนข้างที่จะบอก อะไรเนี่ยน้องอายก็คือค่อนข้างที่จะหงุดหงิดมาก เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ เริ่มจะสาย กับเวลานัดหมายของร้านอาหารแล้วนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรก็สรุป เราก็ มาถึงร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือบรรยากาศข้างในร้านอาหารก็คือดีมากๆเลยนะคะ ร้านอาหารก็คือ nice มากคือหมายถึงว่า อาหารที่เราจะกินในค่ำคืนนี้ก็เป็นของ Japanese นะทุกคน คืออาหารอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆ ก็คือ special ก็คือต้นไม้สีแดงนะ นาไม่รู้ว่า special ของเขาคืออะไร แต่ว่าในความรู้สึกนะก็คือเข้ามาข้างในมันมี special ก็คือต้นไม้เขาเป็นเอกลักษณ์ก็คือน้องสีแดงนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือ enjoy อาหารมากๆ คือ happy มากๆ
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to me. Happy birthday to Nana. Yay!
ก็คือประทับใจมาก เพื่อนๆก็พยายามที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้ตลอดเวลาคือ เซอร์ไพรส์เก่ง คืองงปะ คือเพื่อนน่ารักฝุดๆ คือต้องขอบคุณ เพื่อนที่ เวลาทุกข์เวลาสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ อยู่เป็นกำลังใจ ให้คำปรึกษานู่นนี่นั่น เสมอมา มันก็คือ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบ sensitive สำหรับนามาก เพราะว่า บางครั้ง เรา ไม่ได้ต้องการเพื่อนเยอะ ขอแค่ปริมาณ น้อยแต่แน่นทุกคนเข้าใจปะ แล้วก็คือปีนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นปีที่special มาก เพราะว่านาจะใกล้ 30 แล้วไงทุกคนแล้ว ปีนี้ก็คือมีพี่สาว มีเพื่อน ที่ดี มาร่วมฉลองวันเกิดกับนาที่สิงคโปร์ในปีนี้ มันก็เลยค่อนข้างที่จะพิเศษ เพราะว่าเราไม่ได้จัดกันที่เมืองไทยนะทุกคน เราจัดกันที่สิงคโปร์นะ แล้วก็น้อง ที่คนหนึ่งที่น่ารักมากๆ ก็คือสิริตัวน้อยของนานี่เอง น้องก็คือค่อนข้างที่จะแบบ entertain เก่งมากคือเจ้าแม่เซอร์ไพรส์ค่ะ พยายาม ที่จะ I คิดว่านะ ก็คือต้องเป็นไอเดียน้องคนตัวเล็กนะ ที่แบบพยายามบอกเพื่อนๆให้แบบ เออ น่าจะเซอร์ไพรส์อันนั้น อันนั้น อันนี้ให้นาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือ ก็คงจะเป็นทุกคนนั่นแหละที่พยายาม ที่จะทำให้แบบ นา รู้สึกว่ามันเป็น special ของนาก็คือวันเกิดอะไรเงี้ย ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่า เซอร์ไพรส์เก่งอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่ เรา ดินเนอร์เสร็จแล้วนะทุกคนเราก็พยายามที่จะหา ร้าน feel แบบว่า dance อะไรอย่างเงี้ย ก็สรุป ไปที่ไหนที่ไหนก็คือเงียบมากนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่weekend นะ มันเป็นคืนของวันพุธนะ ไม่แน่ใจว่าจำมันผิดหรือเปล่า แต่แบบค่อนข้างที่จะแบบ โอ๊ยไปที่ไหนที่ไหนก็คือไม่มีคนเลยอะ่ะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบว่า เราต้องการ after dinner ก็คือต้องการปาร์ตี้นะ ก็คือ แต่พยายามที่จะพาเพื่อนๆไปแบบไปปาร์ตี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็สรุปคือรู้สึกแบบ เอ้ย แอบคิดถึงบ้านเรานะ เพราะว่า ไม่มีที่ให้ ได้รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เต้นแบบ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละที่คือคนค่อนข้างที่จะ ไม่มีเลยนะทุกคนคือเงียบมาก เงียบแบบ เฮ้ย เงียบอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ ไม่เป็นไร สรุปรวมๆเราก็คือย้ายที่บ่อยมาก แล้วก็คือแต่ละที่ที่ไปก็คือได้เป่าเค้กสมใจมาก ได้เป่าเค้กทั้งคืนจนเพื่อนๆบอกว่า นี่เธอได้เป่าเค้กอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็แอบคิดอยู่นะว่าเออวันนี้มันเป็นวันเกิดเรานะ เราจะได้เป่าเค้กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่สรุปก็คือได้เป่าเค้กทั้งคืนนะคะ เพื่อนๆก็คือแบบ ร้องเพลง Happy Birthday ให้ทั้งคืน แล้วน้องสิริก็คือไปที่ไหนก็คือแบบ It's my friend birthday อะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็คือไปร้านอาหารตรงไหนอะไรเงี้ยอ๋อคนนี้วันนี้วันเกิดเหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบนำเค้กมาให้เป่าอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ special day มากๆเลยทุกคนเป็นปีที่นะเต็ม 29 แล้วนะ แล้วก็ happy มากๆ ก็ยังไง อย่าลืมเป็นกำลังใจฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เพิ่งเป็นมือใหม่หัดทำนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ